ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ
ครับผม
กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือครัวคุณต๋อยนะครับแล้ว
แน่นอนครับ
ครับ
วันนี้สอนอาชีพให้กับท่านเลย
เย
โอ้อันนี้นะ
นะฮะ
้
พี่ณวัฒน์ชอบมาก
มากเลย
อย่าว่าแต่คุณณวัฒน์เลยผมไม่ชอบตั้งแต่เด็กๆแต่ผมยอมรับกับท่านผู้ชมก่อนแล้วตอนเด็กๆผมโง่มากผมเรียกอาหารชนิดนี้ว่าเต้าหู้ห่วยนะ
ทุกคนต้องชอบ ทำไม จริงเหรอ
จริงๆจริงๆสาบานได้ผมโง่ผมโง่ผมไม่รู้ผมนึกว่าเต้าหู้กับเต้าหวยมันอันเดียวกันก็เลยเรียกเต้าหู้หวย
จริงเหรอ มามามายังไงอะ
เต้าหู้หวย
เต้าหู้หวย
ตอนเด็กๆแต่จริงๆไม่ใช่เขาเรียกกันว่าเต้าหวยและเต้าหวยที่ถูกก็ต้องเป็นเต้าหวยน้ำขิง
อ่า
อ๋อ
วันนี้เราก็ได้เชิญร้านตี๋อ้วน ปอปลา
โอ้ยดังมาก
เออ
ร้านนี้เขาดังอยู่แล้วนะท่านผู้ชมดังจริงๆแล้วก็อาหารเขานะฮะถ้าท่านจำได้นะไม่ใช่ว่าแต่เต้าหวยเนี่ยนะฮะน้ำเต้าหู้เขานี่เด็ดสุด
จริงหรือเปล่า
ครับ
ๆจริงฮะแต่ว่าวันนี้ก็คือ
ต้องลอง
ครับ
เต้าหวยน้ำขิงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณจันนวลล่าจากร้านตี๋อ้วน ป.ปลาครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ ต้อง
ครับ
ดีใจมากครับผม
ต้องขออนุญาตบอกได้เลยว่าเป็นเกียรติประวัติแห่งชีวิตหนูจริงๆที่หนูจะได้กินน้ำเต้าหวย
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันดับต้นๆของประเทศ
อ่า
เรียกได้อย่างนั้นเลยเรียกได้อย่างนั้นจริงๆเลยและที่สำคัญ ร้านตี๋อ้วน ป.ปลาอยู่ตรงไหนครับ
เจริญนครสิบเจ็ดอะค่ะ
ครับแล้วเวลาเราไปเราเจอไงเข้าไปในซอยสิบเจ็ดเจริญนครเลย
ไม่เข้าค่ะ อยู่ริมถนนใหญ่
อยู่ริมถนนใหญ่เลยไปเราจะเห็นเลยเป็นตี๋อ้วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ป.ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร้านขายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกสังขยา ขนมปัง เต้าฮวยเฉาก๊วยบัวลอยแบกก๊วย แล้วก็มีนมสด
ถ้าขายสักขนาดนั้นก็ขายหมู่บ้าน
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จัดสรรไปเลยสิครับก็ทำหมู่บ้านจัดสรรไปเลยสิครับให้มันรู้แล้วรู้
พี่
ขายหลายอย่าง
รอดไปเลย อ๋อขายหลายอย่างเลยครับขายหลายอย่างนะครับ
ขายหลายอย่างค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งดีมากๆวันนี้
อยากรู้ละ
วันนี้จะมาสอนเราทำนะครับท่านผู้ชมครับเต้าหวยน้ำขิงครับเชิญชมครับ
ค่ะ
นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับและนี่คือที่ร้านนะครับเราจะเริ่มต้นท่านผู้ชมดูดีๆจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ถั่วเหลืองนะคะ เอามาคัดเม็ดเสียออกก่อนนะคะ
เม็ดเสียคือเม็ดที่มันฝ่อเม็ดที่มันแห้งนะครับ
ฝ่อค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เอามาล้างน้ำ แช่ไว้สามชั่วโมงค่ะ
เอาแช่ไว้ก่อนท่านผู้ชมสามชั่วโมงและ
ครับ
ค่ะ
เอามาล้างน้ำ
ล้างน้ำสี่ห้ารอบ แล้วก็ล้างจนให้น้ำใสเลยนะคะ
น้ำใสอย่างนี้ถึงจะใช้ได้และเมื่อมันใสจะเห็นไอ้เม็ดลอยขึ้นมาอีก
ค่ะ ใช่ค่ะก็เอาทิ้งอีกค่ะ
ทิ้งอีก ครับ หลังจากนั้น
ก็มาใส่ในเครื่องบดอะนะคะ แล้วก็มีน้ำหยดนิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก
เครื่องบดต้องใส่น้ำหยดลงไปด้วยเพื่อให้มันบดได้ง่ายขึ้นเมื่อบดแล้วนะท่านผู้ชมครับมันจะเป็นลักษณะครีมอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเหมือนครีม
โอ้สวย
ข้นๆนะคะ แล้วก็มากรอง
ตอนนี้สำคัญที่สุดท่านผู้ชมตอนเอามากรองเนี่ยท่านผู้ชมเพื่อกรองเพื่อเอาน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เอาน้ำถั่วเหลืองนะคะ
มือเข้าไปแตะได้ไหม
ไม่ได้ค่ะจับไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับความสะอาดและก็ความสำคัญตรงนี้สำคัญมากคนที่เขาทำพวกนี้มีความเชี่ยวชาญกรองจนได้ออกมาเป็น
ค่ะ กรองจนน้ำเต้าหู้ค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ
เอาไปต้ม
ต้มให้เดือดค่ะ
ต้มให้เดือดใช้เวลาประมาณ
ประมาณสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาทีสำหรับการต้ม
ค่ะ
แล้วต่อ
พอต้มเสร็จ
ต้มเสร็จแล้วก็มากรองอีกรอบนึง
มากรองอีกรอบหนึ่งเมื่อกรองเสร็จตรงนี้สำคัญมาก
ค่ะ มาต้มอีกครั้งหนึ่งอันนี้
ฮะ
ครับ
คือ เอ่อเจียกอนะคะ
เจียกอนี้จะใส่
ตัวที่ทำให้เป็นเต้าหวยอะค่ะ
ใช่ครับ
ก็ใส่น้ำนิดนึงใส่เจียกอนิดนึง
เจียกอเนี่ยใส่ไปแล้วมันจะจับกับตัวน้ำเต้าหู้มันจะกลายเป็นเต้าหวย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอน้ำเต้าหู้เดือดก่อนนะคะ ต้องเดือดจัด
พอน้ำเต้าหู้เดือดจัด
แล้วก็ เทค่ะ
เอาใส่ไปในเจียกอเมื่อกี้
ค่ะ ต้องเทเร็วๆเลยนะคะ สามรอบ เทกลับไปกลับมาค่ะ
เทกลับไปกลับมาสามรอบ
ค่ะ
นะครับนี่
ประมาณ ค่ะ อันนี้ประมาณสามนาทีก็เป็นเต้าหวยแล้วค่ะ
สามนาทีมันจะกลายเป็นเต้าหวยขึ้นมาเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นมาทำน้ำขิงขิงที่ใช้
ขิง ต้องใช้แม่ขิงนะคะ
แม่ขิง
ค่ะ จะเผ็ด แล้วก็มาโขลกเอานะคะ
ครับโขลก
ค่ะ โขลกเสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาลทราย
ครับ
เออเราก็จะไปคั่วน้ำตาลทรายก่อนให้มันออกเป็นสีเหลืองอ่ะนะคะน้ำขิงจะได้สวย
ครับ ครับผม ครับ
นะคะ
นี่ฮะเขาใส่น้ำเป็นสีเหลือง
ค่ะคั่วเหลืองแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็น้ำตาลละลายแล้วน้ำเดือด แล้วก็ใส่ขิงลงไปอะค่ะ
แล้วก็ใส่ขิงจะกลายเป็นน้ำขิง
ใช่ค่ะ
จะกลายเป็นน้ำขิงความหวานเนี่ยก็อยู่ที่เราจะเติม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ความหวานนี้อยู่ที่เราจะเติม
เวลาที่เราใส่น้ำขิงลงไปเรียบร้อยแล้วทิ้งไว้อีกนานเท่าไหร่
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงครับ
ปิดฝานะคะ
ครับ คราวนี้ทำ
ปลาท่องโกะตัวเล็กค่ะ
ปลาต้มโกตัวเล็กใช้แป้งอะไรครับ
แป้งอเนกประสงค์นะคะ
แป้งอเนกประสงค์
ค่ะ นี่ก็แอมโมเนีย
แอมโมเนีย
ค่ะ
ใส่ไปสองช้อน
ใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
สองช้อนเหมือน
สองช้อน
กว่านี้
ไม่สักเยอะแล้วนะฮะสักสี่ช้อนแล้วนะฮะน้ำตาลทรายนะฮะแล้วชักเยอะแล้วนะฮะนะฮะชักเยอะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้
เยอะแล้ว เกลือค่ะเกลือค่ะ
แล้ว
แล้วก็นี่เป็นเอ่อน้ำเย็นจัดน้ำผสมน้ำแข็งใส่น้ำมันด้วยนะคะ เพื่อที่ปลาท่องโกะจะได้นุ่มแล้วก็กรอบ
น้ำมันที่ว่าคือน้ำมันงา
น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละค่ะค่ะ
น้ำมันพืชครับผม
แล้วก็ คนให้แป้งผสมให้เข้ากันนะคะ
ครับนวดแป้งนั่นแหละแต่การนวดแป้งต้อง
ค่ะ นวดแป้ง นวดเบาๆนะคะแรงไม่ได้แล้วก็
ครับ นวดแรงไม่ได้ปลาต้องโกมันจะไม่สวยท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับสุดๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าต่ออีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ ทำเป็นแป้งเออปลาท่องโกะตัวเล็กอะนะคะ
ตัวเล็กครับ
ต้องรีดแป้งให้บางที่สุด
นี่นี่เนี่ยผมชอบไอ้ใบนี้มากเลยไอ้ใบเนี่ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กตอนเด็กๆเวลาไปกินก็ไปยืนข้างเขาเนี่ยแหละครับกะว่าเวลาเขาเผลอจะขโมยไอ้ใบนี้กลับมาเอาไปทอดน้ำมันเดือดน้ำมัน
แล้วก็ตัด ค่ะ ทอดน้ำมันไม่ต้องเดือดค่ะน้ำมันร้อนปานกลางค่ะ
ไม่ต้องร้อน พอประมาณ ครับ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นปลาท่องโกมันจะไหม้
ใช่ค่ะ
พอมันเริ่มสุกมันจะลอยขึ้นมาเอง
จะไม่กรอบ ใช่ค่ะ
ครับ พอมันลอยขึ้นมารอจนมันเป็นสีเหลืองทองสวยงาม
ค่ะ ใช่ค่ะก็
ก็ช้อนขึ้นแล้วไปพัก
ช้อน ค่ะ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาใส่ถุง อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เต้าหวยก็ใส่น้ำตาลสองอย่างอะค่ะ
สองอย่างแล้วก็ใส่เต้าหวยลงไป
ค่ะตัก เต้าหวยลงไป
ครับแล้วก็ตามด้วยแน่นอน
ตามด้วยน้ำขิง
น้ำขิง
นะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาท่องโกะตัวเล็ก
ปลาท่องโกตัวเล็กของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเต้าหวยน้ำขิงครับ
ใช่ค่ะ
ของร้านตี๋อ้วนปอปลา ท่านผู้ชมทุกอย่างทำมันมีเคล็ดลับอย่างมหาศาลและมากมายวันนี้ผมบอกเลยผมขอบคุณผู้หญิงคนนี้จริงๆเขาบอกหมดคือผมอ่านจากทั้งหมดที่เขาให้มาแล้วก่อนจะมายืนทำรายการตรงนี้และเห็นเลยว่าตั้งใจจริงและบอกหมดผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกว่าบอกหมดข้อที่หนึ่งก่อนเราใช้ถั่ว
ถั่วไทยค่ะ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองสีไทยค่ะ
ใช้ถั่วเหลือง เวลาที่ทำกรรมวิธีเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมนะเวลาที่ท่านได้ถั่วมาท่านต้องเอาไปแช่ไว้ก่อนนะสามชั่วโมง
ค่ะ
ถั่วมันจะค่อยๆเรียกว่าเริ่มซับน้ำซึมน้ำเข้าไปมันจะเริ่มบานเสร็จ
บานขึ้นมาใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เรียบร้อยท่านต้องเอาไปล้างอีกถึงอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า น้ำ
ค่ะ
ล้างจนน้ำนะกลายเป็นน้ำขาวใส
ขาวใส ค่ะ
ด้วยเหตุผลหนึ่งนะครับด้วยเหตุผลสำคัญมากถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้นมันจะเหม็นหืน
เหม็นหืน
ค่ะ
ได้ไหมฮะมันจะเหม็นหืนถ้าท่านไม่ล้างจนสะอาดขาวใสแล้วแล้วก็มันเหม็นหืนแน่นอนหลังจากนั้นเอาไปบดอย่างที่เห็นกรรมวิธี
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หนูอยากถามว่าไอ้กรรมวิธีตอนไหนนะครับที่ห้ามเอามือจุ่มลงไปเลยครับ
ตอนที่เราบดได้แล้ว
ตอนที่กรองอะค่ะ
ฮะ
พอเราบดมาเสร็จใช่ไหมฮะ
ตอนที่
เป็นน้ำ
มันไม่ใช่เป็นน้ำครับบดมามันก็จะเป็นถั่วไอ้นี่เละๆ
อ๋อ
เลยเห็นไหมก็เอาไปใส่ผ้าขาวแล้วก็เป็นสี่มุมตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ ตอนที่กรองอะค่ะ
กรอก
กลอง
จะเอามือไปบีบไม่ได้
ขยำไปบีบไปช่วยเงี้ยไม่ได้เขาถือเขาถือว่าเสียรสชาติ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปต้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่พอได้
แล้วตอนต้มในน้ำเดือดๆนี่เราสามารถเอามือจุ่มไปได้ไหม
ไม่ได้
คุณโก้ไปลองไหมคะ
มีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวเรามีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอเดี๋ยวนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะพอได้น้ำจากที่กรองมาแล้วก็เอาไปต้ม
ค่ะ เอาไปต้มอีก
นะฮะตามกรรมวิธีที่เราบอกทุกอย่าง พอไปต้มเสร็จเรียบร้อยเราถึงเอามาใส่ผงที่เรียกว่า
เจียกอค่ะ
เจียกอ
โทษนะฮะอันนี้
ภาษาจีน
ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ตรงนี้มันเป็นสูตรแล้วล่ะพอเจียกอเนี่ย
ภาษาแต้จิ๋วค่ะ
เราใช้เจียกอเยอะไหมและใช้ ตัวน้ำเต้าหู้เยอะไหม
เต้าหู้เยอะไหม
อ๋อ
สัดส่วน
ถ้าถังเนี้ยค่ะเต็มถังนี้ก็ใส่ประมาณสองช้อนชา
อืม คำว่าเต็มถังนี้คือถังไหนถังนี้หรือถังนี้
ถังถังค่ะ ถังนี้ค่ะ
ถังเต้าหู้
ถังนี้
ถังเต้าหู้นี้ค่ะ
ถังนี้ถังเต้าหู้นี่นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งถังน้ำเต้าหู้เต็มๆก็ใส่เจียกอประมาณ
สอง
สอง
สองช้อนชาตอนที่ท่านใส่เจียกอลงไปเรียบร้อยแล้วน้ำเต้าหู้มันมาแล้วต้มมาเดือดแล้ว
ช้อนชา
ฮะ
ท่านดูนะครับใส่ลงไปครั้งที่หนึ่ง
ต้องผสมน้ำก่อนนะคะ
ฮะ
เจียกอ
เจีย
เดี๋ยวก็ผสมน้ำ
ผสม
กอนี่ผสม
ที่ก็ผสมน้ำหน่อย
นิดหน่อย
เยอะไหม
น้ำนิดนึง น้ำใส่นิดเดียวค่ะ
ใส่น้ำนี่คือพูดง่ายใส่ให้มันมีเจียกอให้มัน
ค่ะ
ละลาย
ใช่ค่ะ
ละลาย
ให้ละลาย
เสร็จแล้วเอาน้ำเต้าหู้ใส่ลงไป
ค่ะ
หนึ่งครั้ง
ค่ะ ต้องรีบเทเลยนะคะสามรอบใช่ค่ะ
เสร็จ เทเป็นครั้งที่สอง เสร็จแล้วเทเป็นครั้ง
เทกลับ
ค่ะ
ที่สามแล้วตั้งทิ้งไว้
ก็ สามนาทีเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
มันกลายเป็นเต้าหวย
อ๋อเหรอ
เต้า
เต้าหวย
หวยค่ะ
แต่ที่สำคัญมากท่านผู้ชมตอนไปถ่ายทำเราลองดูเราอยากได้ภาพสวยเราก็เลยให้เทไปเทมาหลายๆครั้งหน่อย ไอ้เต้าหวยที่สวยอย่างนี้ถ้าไม่ใช่สามครั้งมันไม่เป็นอย่างนี้มันเละเลยท่านผู้ชม ใช้ไม่ได้ไปเลยต้องทิ้งเลยนี่คือความสำคัญที่บอกว่าให้เคล็ดลับจริงๆคือสามครั้งจริงๆ
ค่ะ
ใส่ลงมาในเจียกอครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองและครั้งที่สามมันพอดีเป๊ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดนะที่
อืม
ถ้าถ้าหนูมีแรงหน่อยหนูใส่สักสิบห้าครั้งได้ไหม
บอก ไปทางด้านโน้นได้เลยครับไปใส่ที่โน้นได้เลยสิบห้าครั้ง ขิงท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขิงท่านต้องเลือกเมื่อกี้เขาใช้คำพูดดีมากคือแม่ขิง
ครับ
ความจริง
แก่
ขิงแก่ค่ะ
คือขิงแก่นั่นเองนะครับอย่างอื่นผมไม่เห็นความยุ่งยากแล้วการทำปาท่องโก๋ผมก็ไม่เห็นความยุ่งยากเห็นแต่ความตั้งใจแต่ที่สุดสุดยอดเลยที่วันนี้ผมว่าเป็นเคล็ดลับสุดๆท่านเคยทำน้ำขิงทานที่บ้านใช่ไหมท่านเคยทำอย่างเขาหรือเปล่าเขาเคี่ยวน้ำตาลก่อนจนน้ำตาลเกือบจะเป็นคาราเมลและถึงจะเติมน้ำลงไปแล้วมันถึงจะได้สีสวย
ได้สี
ใช่ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับครับถ้าเราทำเราก็ต้มน้ำตาลดิ
ใช่
น้ำตาลเดือดเสร็จเราก็ใส่ขิงดิ
เอาขิงใส่เลย
ก็จบ
สีมันก็ไม่สวยไง
ใช่ครับ
ค่ะ
เนี่ยปรบมือให้ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือคนที่ตั้งใจจะมาให้จริงๆคนที่ตั้งใจจะบอกสูตรจริงๆเขาบอกกันแบบนี้
ค่ะ
ครับ ดูยอดมากจัน
มา
จันจ๋า ขอข้าวขอแกงฮะ
แกงเลยตอน
ฮะ
ขอไว้นะจันจ๋าจันชงให้
นี้ไม่ขอข้าวฮะ
ช่วย
ขอ
หน่อยนะ
จัดการเลยฮะขอเต้านายทำเอา
เต้าหู้
ด้านนี้ฮะ
สักเอาสักคำครับ
นี่ฮะนี่
นี่นะฮะ
น้ำขิงอยู่ตรงนี้ผมเปิดให้นะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองทำดูนะครับกรรมวิธีที่เธอบอกให้ทั้งหมดนี่คือมันสุดยอดจริงๆมันเป็นวิธีการและถ้าท่านจะทำเป็นอาชีพท่านจะประสบความสำเร็จเหมือนร้านตี๋อ้วน
ค่ะ
ป.ปลาเขาทำมานานขนาด
เดี๋ยวตักเต้าหู้ให้
หนูขอเขาเลยหนูขอเขาเลย
นี้เขาประสบความสำเร็จได้เพราะความตั้งใจและรู้สูตรอย่างแท้จริง
ครับ
เนี่ยท่านดูนะฮะเวลาที่ท่านตักนะเขาตักเขาก็ตักอย่างนี้เอ้ยตีใส่น้ำด้วยอ่ะ
มา โอ้ เอาอะไรเอาอะไร
นี่นี่
ไม่ต้องคนค่ะ
ว้าตีไม่ทันนะตี
เอา
ไม่ทัน
อีต้องการคำตอบอีบอกว่าถ้ามังร้องร้องอยู่เอามือลงไปได้
นี่นี่นี่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
เดี๋ยวใส่ปลาท่องโกะค่ะ
พี่โก้มาใส่ปลาตั้งโก
ไอ้ตีใส่ต้องโกแล้วให้เจ้านายสิ
ครับ เราสุภาพนะครับ
ครับ
พี่วัด
โอ้โหอร่อยอร่อยสุดครับ
อ่าครับ
นี่หูมีความสุขกับ
อร่อยอร่อยจริงๆ
กับตัก
ได้ได้ได้
ครับ
เต้าหวยใช่ไหมคะ
ได้ตักเต้าหวยทั้งถังอ่ะ
ค่ะ
ธรรมดาไปบางที่ให้แค่สองช้อนเองอ่ะนี่มันสะใจนะ
อร่อยจริงๆครับ
ผมมาชอบอะไรร้านนี้รู้ป่ะครับคุณผู้ชมครับ
ชอบอะไรครับ
ขออนุญาต
ค่ะ
คือนอกจากเจ้าของสวยแล้วนะครับ
ครับ
ปลาท่องโกเนี้ย
อร่อยไหม ของของของคุณผมว่ามันหวานไปนิดนึงนะเข้าใจผม
อร่อยมากมันไม่เหม็นเลยแล้วก็
โอเค
อืมอืม
กรอบอยู่ตลอดเวลาอร่อยมากแต่
ค่ะ พี่ณวัฒน์ตักนะคะ
อืม
ข้างบ้านผมก็งุ้งงิงงุ้งงิง
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะใส่ปลาท่องโก
ครับ
ปลาต้องโขเนี่ยสูตรที่เธอบอกและที่เธอทำมันกรอบแบบนี้จริงๆ
ตัวเล็กเองนะคะ
ชอบเลยอ่ะ
ท่านเห็นตอนที่ว่าเอาน้ำเย็นนวดแป้งมาท่านเคยเห็นที่ไหนอะ
ครับ
เขาสอนจริงๆนะฮะเขาบอกหมดไม่มีเหลือเขาเอาน้ำเย็นเอาน้ำแข็งนะไปนวดแป้ง
น้ำแข็งผสมน้ำเย็นค่ะ
ผมคาดว่าตอนแรกๆที่เขาเริ่มทำวิธีนี้คงทำน้ำแข็งหกลงไปนะครับ
นั่นไง อื
อืมจริงๆ
ม
เป็นไงฮะ
นะฮะยืนตรงนี้ได้เลยฮะ
ค่ะ
คือหนูเป็นคนชอบกินน้ำขิงอยู่แล้วอ่ะแต่ว่า
ค่ะพี่ณวัฒน์ใส่ใส่ปลาตัวเล็ก
เต้าหวยครับ
พี่ครับ
อะไรครับ
ผมกินอันนี้แล้วผมคิดถึงแม่
โอ้
แม่ก็ชื่อขิงครับ
แม่เราชื่อขิง
อ่ะจบเลย
เอาเลยค่ะ
แล้วเอาแม่ขิงมาทุบซะขนาดนี้
ครับ
ขออนุญาตตักนิดหนึ่งครับเออเชิญเลยฮะเชิญ
ไม่เป็นไร
วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านตี๋อ้วน
เลยฮะ
ป.ปลานะครับขอขอบคุณคุณจันนวลล่าเป็นอย่างยิ่งที่เอาเมนูนี้มาให้
ครับ
ท่านผู้ชม
บายบายอย่างนี้
ความตั้งใจมันอยู่ที่ท่าน ความพยายามก็ต้องอยู่ที่ท่านการเอาจริงก็ต้องอยู่ที่ท่านเจ้าของสูตรระดับนี้เขาเอามาให้แล้วอยากมีอาชีพอยากมีชีวิตที่ดีลองทำดูท่านจะประสบความสำเร็จขอบคุณจริงๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบคุณมากครับเยี่ยมมากครับ
ร้านส้มตำจำรุงจังหวัดระยอง ไประยองไม่กินส้มตำทุเรียนถือว่าผิด
โอ้โหคุณณวัฒน์อร่อยมาก
ครับ
มันมาก
ผมชอบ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 
รสของส้มตำ
และ
เขาสุดยอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่รสส้มตำก็ดีมากๆขนมหน้านวลครับ วิธีทานคือ
กัดเข้าไปก่อนนะครับ
ครับดูนะครับนี่เรื่องจริงครับ
ไม่ต้องเคี้ยวครับ
ไม่ต้องเคี้ยวครับ
อมไว้บนเพดาน
อืม
ทำให้ขนมหน้านวลนั้น
ละลาย
ท่านผู้ชมเห็นที่ผมทานตอนนี้ไม่มีอะไรในปากแล้ว มันละลายอย่างนั้นจริงๆ สวัสดี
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 ครับ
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 ครับฮัลโหล YouTube
ฮัลโหล
ครับ
เอา
YouTube
ผม
เยอะ
ขอสายใครฮัลโหล
ไม่ใช่ฮัลโหล YouTube นี่ดู
ใจ
ติดตามเราได้
YouTube อยู่
ติดตามเราทาง
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
ติดตามที่ไหนดี
บอล BornTvOfficial นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ
อ่า
Subscribe ด้วยนะครับผม
อ่า
ครับผม
ครับ
สับอะไรนะเดี๋ยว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 
ในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
ฮะ
ฝากติดตาม subscribe
รับสกาย
Subscribe
Subscribe
subscribe คือก็กดติด
บอนทีวี Official
ทีวี
ก็กดติดตามคนไทย
ครับอย่าลืมพลาด
ไม่ไม่
ต้องพูดภาษาไทยสิ
เอออย่าลืมพลาดนะครับอย่า
นี่เขาส่งแฟกซ์มา
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ